ชิโอ่ได้เนาะนอยรถเพลียูนี่โอ้ยเีนเลยพี่น้องเลยเดี๋ยวเราจะเฮ็ดชุดนี้นะปิดทอดกล่องกระบิวอ้อนะแล้วปิดเอาเท้าหูกระเบื้องแล้วไปปิดเท้าไฟแต่ว่าเท้าไฟในปิดกันยังเห่าอยู่เลยอยู่ดีพอมีหูี่อยู่นะลองเบิ้งนะ 要啊，怕当，那个灰灰。 ก็ขัดระยานะพอดีช่างกน ส่ก็แวจวชอดมันจะตกอยผูตลอดเลยอโอโท่ไปได้นี่ผู้เด,ดียวจำยกรถบอย้ đây bạn này phải cái lắm điều chỉ nhỏ đây nữa nhỏ lột điều này vì là phải nói rồi thịt này đây bạn này chỉ phải đây điều ทังนั้นก็ลงมาก่ได้ทางบ่ใกล้ก็ลงมาก่ได้คือกันเพราะว่าติดรถชอดน้ำพอดีเพลงนี่เพลงขาเขอยพอดีกระเทินนะกันชีวิตรถกับบวิชจำได้ไหมรถมะกอง มากรองรถที่อยู่ประมาณเองต่ําก็ขาเอาอีขาเขานำากันนนำอยู่พี่ได้สองคนยกขึ้นเลยโอเคเพราะว่เขาจะยกบ่อยอที่ไปอีกบ่ใดนั่นนี่เดี๋ยวลองหาวิธีลองบังไปลองขัน,นสามารถโย่โย่ทางหน้าผู้ดเดียวได้ดีอาจจะบืนอีเล่าอีเลือไปได้นะแต่ว่าก็ลองลองบึงก่อน ขันปอบไปผัดมูอยู่ข้างหน้ากับสิบม,มาบ่ได้ขวัดยางรถกับโหนะเดี๋ยวหาวิธีกันนะจะเอาคามได้เดินๆนะมอ,อกรถงรถตับเดี๋ยวเราจะเห็ดชุดนี้นะปิดทอดกลองกระบิ้อะนะแล้วปิดเอาเท้าหูกระบิวก็ แล้วไปปิดเทาไฟแต่ว่าเทาไฟในปิดกันยังเห่าอยู่เลยอยู่ดีพอมีหูผิวนะลองเบึงนะแต่ว่าฟ้าดังกันยังฮึ่ยฮ่ยคันคนแห้งนีสองคนห้ามมีลำบากเลยองคนเอาห้ามนีก็ยังลำบากนะคันเห่าย่างย่างคุ้มแค่เดียวแบย่างเท่าย่างบุคุ้ง มันทอาย่างบบคุ้งนี่อันตรายชอนคนเนี่ยฮาเนี่ยเดี๋ยวปิดเ่อไฟยังเ่อไฟพอมีเธอมันห้าวไว้แต่ว่ามันชื้นห้ามันชึ้นี่แหละเพราะว่าเ่อไฟมันมันมีมันมีว้อนขี้ถ้าปิดพอมีเฮือ้น้ำมันไหลห่าไว้อสุกขามัน ให้ยึตะวันยังย่างกุง้งย่างมาคุ้งแล้วเลยได้กลับมือไปได้ อาไว้ด้าบ้อรวดโอ้ยมยู่ฮ้าเอาห้านไปได้แล้วกันแต่ว่ามาฮอนนี้มันดึงบ่าเพนะโหมันงูลงไปพุกั่งกระเป๋าคื้งรถกะยังได้ลอบบึงได้ดได้ได้กักติกว่ได้โอ้ยเริ่มหน้าฝนแล้ว ลำบากเลยทางก็ได้ที่แรกเข้าวัดชีกุชื้ผ้ายเอยานะแต่บบวัยแล้วเบิงเบิ้งสถานการณ์เพราะว่ามันเลิกแห้ง มะกอกมาดิเอามาเช็ดาได้เลยก็บมะกอกมันก,มกนก่อนนำเอาลืมเมื่อกีนก้นี้นะฉันจะปะไว้น้ำทงกันแล้วแล้วเอาบ่อรถใบน้ำทงบ่อรถ เรียบร้อยเลยมันดูดทั้ไปเลยน้ำทั้งนั้นเมื่อกี้นี้นะคนแตมเทเฮามาท่านนะมีก็จะเอารถถ่ายคามกะชิบุญะดอกพอดีเขาเขาคบเขาบิดเช่ไปแล้วนะบิดเช่ไปน้อยดยอีประกอบแล้วเลยน้อยชักชี ได้ไม่ได้ได้เดี๋ยวลองก่อนผลขี้ยมาแล้วโอ้บ็ซากขนาดมาเนี่ คนมากทาั้งลัง ยันตกอีหมคืนมาล่ำเลยแต่หากินปรปกันไ่ได้นะหลอดไปพี่น้องเ้ยดข้างหลังตกปั่นอยู่กุ้มๆอยอะมาวิทย์เจ็บเจืออยแต่ว่าก้อนนี้ยังดับมาคือคืออยู่ก้อนต้นหน้าเานี่ มาหอดที่พักเลยพี่น้อยจุดเก่าที่หาพักกันฝนกะหฮึ่งฮึ่งฮึ่งน้ำหลังมาเท็กหอดเลยรถทุนหน้าเพิินยางโหนะ่นี่เหงาเลยขันบกขึ้นมากับอ่ได้เอา้าเดี๋ยวจัเพิ่นยูรือไม่ยูนะเดียวไปบึง่งยูที่พักแ่้ว เห็นคน,นใช้ประหารแรงขึ้นมาฮอดก็ขึ้นมาฮอดก็พอดีจนขำไม่ได้เลยเป็นจะจัโม่งอยนีเนย่เดี๋ยวเบิ่งโม่งมาขำอยู่ซี่เทามีจิโดนน้ำสีหลายกัน พอดีสิบเจโมงเช้าหานาทีพอดีเดินทางขึ้นมาฮอนออกมาแต่บ้านพอดี15บห้าโมงไปตายทำพอดีเดี๋ยวถ้าไปรัดเล่งกูแหละาไปก้านมาเล่งเป็นลัดเล่ง,าก,าลง,ลลงกายงามไปรัดเล่งแต่ว่าถ้าเบ่งบอกกายอยิ่เพิ่นมากพูแหละมาเลงนี่โบตก๊กใครได้มาเล่งพอไปไปกา้าน ตกไปรอบนึงแล้วกลางวินฝนน้ำยังไหลกตกเอาขึนมาเมื่อกี้นี้พอหอยหมูไม่ไหวเลยเยียบไปไม่ๆเลยหลังฝนตกอยู่เดียวมือเว้นนี่ฝนตกก็แนวหากตก แต่มเอาคนมอเตลเราจอดรถไปนี่สิไปนั่หมาอันนี้มันยังยังอยู่แต่ทางบนบนเฮาเอมาเชือดานตะบิดเลยอยู่แต่ทางเช่นนั้นเลยเดี๋ยนี้เน่กทอกเนาะอูดอสบุ๊กขนาดเาข้าวดีกับตูนทุนเุนทุกอะบนี้ เดี๋ยวไปหาหลอดบึงแถวๆนี้ซ้ำขำมิโน่บางทีมีโอกาสเจอเห็ดละมุกอ๋อนลือมีบานไม่ได้วเห็ดละมุกกําลังลืมบานแล้วอ้อไอ้มือชงมือบึง มาหนังดักบึงบงอลมันเคยหามห,หมูฟันหามได้ดนี่นะตลอดเลยหอวยคามแต่ว่าฝนตกตอนนออกมือนะฝนตกน้อกลับมาอดท่พักษ์นะฝนกตกตกได้ตกดีเได้เทรมาก่อน ได้พอไปเลยได้แล่อาหารนี่บ่งได้บึงก็เนาะฝนตกมาขึ้นเลยมืดขึ้นสันแจงขอแต่เฮ็ดนี่แหละแต่เฮ็ดเฮ็ดเสร็จได้เยอ้กินนกะได้กินอ่าเนาะเรื่องอาหารการกินนี่ต้องถามถึงเนาะตรงนี้เฮ็ดเนาะกินเฮ็ดไปก่อนฝนตกเนี่ยนี่ถือว่ามืดชิดไปหากินมากินข้าวพี่น้อง แกงเห็ดกับปุ้นกุบกับกิ่นมานําแตาว่ามืออื่นก็มือแลยแหละชำมามาลัดเอาพื้นนั่นแหละมาสงย่างโดนแต่มันมีมากกันอยู่นี่แหละภาษีอาชัยเย็นรถไทยเย็นคนขึ้นมาเนี่แหละมือขันชีได้มือกับเพราะว่าขันมือผู้เดียวกับห้ามอะไรนะ น้ำชสียฝนตกลินแน่นี่รับประกาศเลยว่าห้ามไ่ได้แน่นอนแต่ว่าชมวมจะน่อยนี่สีอย่แล้วแย่แถวไม่เห็นแพ้ล้วมาก<ะ>นะเอวคารีเม่มากมาบนมาบนมัเลยเขาตัวรูปนัวเนี้ เต็มแล้วแหละอั่นๆน้ำดำบ้ำดำเลยนึ่งดะเพียงจ้ะกินข,ข้าวอิ่มแล้วกัน็แหละฝนยาบเลยพี่น้อยไปหาละการนะตอนนี้ฝนตกลิ่นอยู่น้อยๆอยู่นะไปช่วยเหลือไม่ได้กันฝนมียากคือว่าไปไม่ได้คือเราเดินจะแจ้ง คนตอนนี้ตกลิ่นเลยหยุดเลยแต่เขายัาง้งขึ้นมากนักสลักจิ้มนี่มีอย่างไรเนาะเขอบใ่หลายที่เข้ามาให้กำลังใจและติดตามรับชมเดยเพี่ง้องสลักจิ้มนี่ครับบ๊ายบาย